กลับมานะครับก็มีปัญหาเรื่องของปากท้องคนขับรถแท็กซี่นะฮะที่ช่วงเช้ามืดวันนี้เนี่ยก็มีกลุ่มแท็กซี่อยู่กลุ่มหนึ่งประมาณหลายร้อยคันนะครับเดินทางไปชุมนุมกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับไปจอดรถชุมนุมกันนะฮะมาจากหลากหลายสหกรณ์นะครับเพื่อที่จะยื่นข้อเรียกร้องให้ทางรัฐบาลนั้นได้หาแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการขับรถแท็กซี่ที่จะได้รับผลกระทบจากการปรับราคาก๊าซ
ครับ ครับ
แอล พี จี ในวันที่หนึ่งกันยายนนี้
อืม
คือการปรับก๊าซ แอล พี จี วันที่หนึ่งเนี่ยเป็นการปรับราคาก๊าซในส่วนของภาคครัวเรือนนะฮะขึ้นอีก ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมแต่ว่ากลุ่มแท็กซี่เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นพวกที่มีรายได้น้อย การปรับราคาก๊าซครัวเรือนเนี่ยทำให้ค่าครองชีพเนี่ยสูงขึ้น ในขณะที่ราคาค่าโดยสารแท็กซี่นั้นยังอยู่ในราคาเดิมนะฮะบางส่วนก็เลยบอกว่าต้องการให้มีการแก้ไข ปรับราคาค่าโดยสารขึ้นด้วยนะฮะ เนี่ยฮะแล้วก็ก็มีบางส่วนที่เดินทางไปยื่นหนังสือที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ หลังจากนั้นประมาณสักแปดโมงเศษๆก็สลายตัวกันไปนะฮะแต่ว่าก็มีทางตัวแทนกลุ่มสมัชชาแท็กซี่แห่งชาติคุณสมบุญจันยาเลิศนะครับก็ได้ไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองนะครับฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
อืม
เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งให้รัฐมนตรีคมนาคมพิจารณาปรับปรุงกฎกระทรวงว่าด้วยรถรับจ้างบรรทุกผู้โดยสารไม่เกินเจ็ดคนนะฮะก็คือให้ปรับปรุงเรื่องของราคาค่าโดยสารนั่นแหละคุณสมบุญบอกนะฮะว่าในนามกลุ่มสมัชชาแท็กซี่แห่งชาติต้องการให้รัฐมนตรีดำเนินการปรับอัตราเรียกเก็บค่าโดยสารเนี่ยเริ่มแรกคือสตาร์ทจากเดิมสามสิบห้าบาท เป็นเพดานขั้นต่ำไม่เกินห้าสิบบาท ในระยะทางไม่เกินสองกิโลเมตรแรกและกิโลเมตรต่อไป ไม่เกินกิโลเมตรละสิบสองบาท ในกรณีที่รถหยุด ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะฮะให้เพิ่มขึ้นในอัตรานาทีละไม่เกินสามบาทนะฮะคือปกติตอนนี้เนี่ยถ้ารถหยุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ไม่เกินนาทีละบาทห้าสิบ
อืม
แต่ขอนาทีละสามบาท ค่าโดยสารสตาร์ทสามสิบห้าขอขยับขึ้นเป็นไม่เกินห้าสิบบาท
อื้อฮือ
นี่ฮะ แล้วก็มีอัตราการเรียกแท็กซี่ผ่านศูนย์เนี่ยนะฮะปกติเนี่ยเรียกเก็บค่าบริการอยู่ที่ยี่สิบบาท
อืม
อืม
กรณีโทรเรียกแท็กซี่ ขอเพิ่มเป็นไม่เกินห้าสิบบาทนะฮะ
อืม
กรณีเรียกแท็กซี่จากสนามบิน ทุกวันนี้เก็บอยู่ที่ห้าสิบบาทก็ขอเป็นไม่เกินหนึ่งร้อยบาท เนี่ยฮะ ก็ให้เหตุผลบอกว่าสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันค่าครองชีพเนี่ยต้นทุนสูงขึ้นแต่ว่ารัฐไม่สามารถควบคุมได้แต่อัตราค่าโดยสารเนี่ยกลับถูกควบคุมถือว่าไม่มีความยุติธรรมกับผู้ประกอบการแท็กซี่ นี่ฮะ
อืมอืม
เออ
โอ้โหถ้ารถติดนาทีละสามบาทหนักนะพี่นะ หนักนะ ก็ไม่รู้สิฮะ
คือไหนๆก็ขอแล้วคงขอเผื่อไปเลยไง
อืมก็อยากจะให้พี่คิดให้มันรอบคอบ
เออ
นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยผู้โดยสารจะหายนะ
อืม
อืม
ใช่
ถ้าเกิดสมมุติว่า ต่อไปภายภาคหน้าเกิดศาลเป็นใจตัดสินมาหรือว่าข้อเรียกร้องของพี่สมบุญจันยาเลิศนะฮะกับกลุ่มสมัชชาเนี่ยเป็นผลเนี่ย ผมว่าลูกค้าจะหายไปเยอะนะ
ครับ
โอ้โหรถติดนาทีละสามบาทอะ
อืม
อืม
คือขอสูงเกิน
แล้วรถติดในกรุงเทพก็บางทีบางทีติดครึ่งชั่วโมงอะ
ใช่
ใช่ไหมฮะครึ่งชั่วโมงโอ้โหคูณไปสิ ใช่ไหมผมว่าผมว่าเกรงว่าถ้าพี่คิดให้รอบคอบแล้วเนี่ยมันจะไหวไหมและอย่างเรียกค่าบริการใช่ไหมถ้าโทรศัพท์เรียกเนี่ยเคยยี่สิบเป็นไม่เกินห้าสิบถ้าไม่เกินห้าสิบก็คือพี่เรียกห้าสิบบาทได้
อืม
อืม เต็มเพดาน
แล้ว ใช่
<chuckles>
แล้วเขาจะเรียกเปล่า
อืม
ทีนี้เขาจะเรียกหรือเปล่า
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าทราบว่าท่านชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยกำลังดูเรื่องปรับค่าโดยสารมิเตอร์เนี่ยตอนรถติดให้อยู่แต่ก็เป็นนาทีละบาทห้าสิบนะ
อืม อืม
อืม
ให้บาทห้าสิบเพราะบาทห้าสิบนี่ก็ สมน้ำสมเนื้อนะ
อืม ๆ
นะฮะให้บาทห้าสิบนะครับ นาทีหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้วนะฮะสองนาทีสามบาทแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเขากำลังจะดำริคิดปรับให้บาทห้าสิบต่อนาทีแต่พี่ขอจากศาลเนี่ยนาทีละสามบาทเนี่ยโอ้โห
อื้อฮือ
แล้วก็อย่างที่ทราบพี่ก็รู้อยู่แล้วว่ารถตู้มันมากแค่ไหน
ใช่
เออ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่แหละฮะ
แล้วรถแท็กซี่เดี๋ยวนี้เยอะด้วยนะ เยอะบางทีผมดูแล้วโอ้โหรถแท็กซี่เนี่ยล้นเกินจำนวนผู้โดยสารนะใน
ใช่ฮะ
อืม
บางจุดเนี่ยฮะ
อ่ามีข่าวเชลแห่งประเทศไทยนะฮะไหนๆพูดถึงรถแล้วนะครับที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นนี่นะครับเป็นน้ำมันเครื่องเชลเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยนะ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมฮะนี่ฮะ เอส เอ็กซ์ แปด ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ครับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คิดค้นและพัฒนาสำหรับรถยนต์อีโคคาร์โดยเฉพาะเลยนะครับเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้รถอีโคคาร์ทั่วประเทศ และนอกจากนี้เชลก็ยังได้คิดค้นน้ำมันเครื่องเชลเฮลิกซ์นะฮะ เอส ดับเบิลยู แปด ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้ที่มองหาน้ำมันเครื่องคุณภาพสูงหรือว่าอัปเกรดจากการใช้น้ำมันกึ่งสังเคราะห์
อืม
มาเป็นน้ำมันเกรดสังเคราะห์เพื่อปกป้องเครื่องยนต์ที่ดีกว่านะครับนี่ฮะก็ ลองสัมผัสการใช้น้ำมันเครื่องคุณภาพผลิตภัณฑ์ใหม่ได้นะครับที่ศูนย์ของทางเชลในปั๊มเชลแล้วก็ร้านจำหน่ายเครื่องเชลเฮลิกทั่วประเทศนะครับ
ครับ
นี่ฮะแล้ววันนี้เชลก็มอบน้ำมันเครื่องเชลเฮลิกสำหรับรถอีโคคาร์และรถทั่วไปนะครับวันละหกรางวัลด้วย
อืม
อืม
นี่วันนี้มอบให้ด้วยนะครับ
ก็อย่างที่มีคำถามถามไปในช่วงแรก
อ๋อ
ครับ อ่านะฮะ
นี่ฮะก็ตอบมาไม่รู้ไม่รู้ว่าทันดูหรือเปล่า
ครับ น่าจะทันนะน่าจะทัน
เออ นี่นะฮะก็ เอส เอ็กซ์ แปด ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบนะฮะแล้วก็
ครับ
เอส เอ็กซ์ แปด ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ
ครับ
นี่ถามว่าอะไรนะ
นี่นี่นี่
น้ำมันเครื่องสำหรับ อีโคคาร์ นะฮะ
อ๋อ
กำหนดค่าความหนืดเอาไว้ที่เท่าไหร่ยังไง เมื่อกี้คุณกนกก็พูดไปแล้ว
เออใช่ใช่
อ๋อ
เออ
ใช่ มีมีดูเลขดูเลขเป็นหลัก
เออ
ดูเลข ตัวท้ายเป็นหลัก
ต้องมากหรือน้อยอ่ะ
แม่ ถ้าตั้งใจฟังก็รู้แล้ว
<laughs>
แม่ นี่นะฮะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะเชิญครับ
นะฮะ ครับ
ทุกๆวันมีหลายกิจกรรมให้ทำ เช่น นั่งทำงานนานๆ หรือออกกำลังกาย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บิจิสิก ครีมบรรเทาปวดของกล้ามเนื้อ ปวดเนื่องจากข้ออักเสบและแมลงกัดต่อย ตัวยาซึมซาบเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะ มีจำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป โดยบริษัทเบอร์ลินฟาร์มาซูติคอนอินดัสทรีจำกัด บิจิสิก ครีมบรรเทาปวด